ดีใจนะคะ เพราะว่าตัวเองได้ฝ่าฟันเรื่องของการดูแลสุขภาพมานานมากๆ เพราะว่าตอนที่ตัวเองยังรู้สึกว่าตัวเองแบบมีรูปร่างที่ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยมีความมั่นใจ แต่พอวันหนึ่งเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าเรากลับมามีรูปร่างที่ดีขึ้น เราก็จะมีความมั่นใจขึ้นในการที่จะรับงานในวงการบันเทิง เพราะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะอยากเห็นภาพกิ๊กในเวอร์ชั่นที่แบบว่าดูสวยสุขภาพดีรูปร่างดี ถ้าเริ่มต้นเลยเนี่ยก็อาจจะต้องเริ่มถามใจตัวเองก่อนว่าตัวเองเนี่ยอยากจะลดจริงจังไหม ถ้าเกิดว่าตัวเองเนี่ยอยากลดจริงจังกิ๊กว่ามันสามารถทำได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีแรงบันดาลใจจากใคร เพราะว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับที่ตัวเราเอง แรกที่กิ๊กเริ่มเลยเนี่ยกิ๊กจะเริ่มคุมอาหารก่อน แล้วก็เราถึงจะเริ่มไปออกกำลังกาย เริ่มจากการเดิน ซึ่งมันอาจจะดูยากแต่ว่ากิ๊กเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่น้ำหนักลงแล้วเนี่ยก็จะเอื้ออำนวยในการที่เราจะเริ่มออกกำลังกาย ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องมีตัวช่วยที่ดีค่ะ เกิดว่าบางคนเนี่ยไม่ชอบออกกำลังกาย ขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะ ริสยา เอส เอส นะคะ อันนี้เลยนะ เป็นตัวช่วยคุมหิว แล้วก็ลดการกินจุกจิก ตอนเช้าตื่นขึ้นมา หนึ่ง เม็ดเท่านั้นค่ะ และตอนเย็นนี่เลยค่ะ ไฟเบอร์ของริสยา อันนี้ก็คือทานหนึ่งซองก่อนนอนนะคะ อย่างตัวกิ๊กเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างถ่ายยาก ตัวนี้เนี่ยช่วยกิ๊กได้มากๆเลย เพราะว่ามันเป็นไฟเบอร์ที่มีโปรไบโอติกแล้วก็พรีไบโอติกด้วย ตัวนี้เป็นตัวช่วยและเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเลยค่ะ ก็อยากจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะให้กับคุณแม่แล้วก็ผู้หญิงทุกคน ไม่ว่าจะผู้หญิงคนนั้นจะมีรูปร่างยังไง หรือว่าเป็นคุณแม่หลังคลอดมีลูกสองลูกสามที่ไม่มีความเชื่อมั่นในรูปร่างของตัวเอง อย่างที่รู้นะว่าหลังคลอดเนี่ยกิ๊กตัวใหญ่ พอตัวเองตัวใหญ่แล้วก็มีความไม่มั่นใจในรูปร่างของตัวเอง ตอนนี้นะคะ กลับมารูปร่างดีแล้วก็หุ่นดีอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวินัยในการควบคุมอาหาร การออกกำลังกายหรือว่าการสร้างแรงจูงใจให้กับตัวเองในทุกๆวัน การที่เราเลือกเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าอะไรเนี่ยนะคะ เราจะต้องดูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารสกัด แล้วก็คุณภาพสินค้าที่สำคัญคือได้ลองแล้วก็ใช้กับตัวเองโดยตรงนะคะ พี่ก็เลยมั่นใจมากๆว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวช่วยให้กับสาวๆ ที่จะกลับมาสวยแล้วก็แซ่บได้อย่างแน่นอนค่ะ